ผู้ชม
แปลว่าอันตราย
เขาบอกอันตรายเขาเสี้ยนให้น้ำทำน้ำที่มันคุณภาพด้อยเนี่ยให้เป็นคุณภาพที่
คุณภาพดรอย
คุณภาพด้อยโอ้ยตกใจโอ้โห โอ้โห อ๋อสวัสดีครับบิว
เฮ้ยมองอะไรไม่เห็นจริงนอกจากไฟตรงนี้ สวัสดีครับเสื้อมองไม่เห็นเลยเลยนี่พูดจริง ไม่เห็นเลยเลยมันมืดไปหมดเลยอะ
มองกล้อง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 
กล้องอยู่ไหนอ๋ออยู่นี่โอเค
กล้องอยู่นี่กล้องอยู่นี่สวัสดีครับบิว
โอเคสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เรามาทำอะไรกันครับบิว
มาจะมาเดินทัวร์โรงเรียนตอน
ตอนกลางคืนใช่ไหม ขอต้อนรับผู้ชมท่านเข้าสู่ช่อง ACT Louis Marie เย้ แสบตามากเลยครับ
ดูไฟ
ดูไฟ
ติดหน้าตัวเอง
วันนี้นะครับบรรยากาศของเราไม่ได้มาเล่นเกมผีนะครับแต่วันนี้มัสยาจะพามาทัวร์อัสสัมชัญธนบุรีตอนกลางคืนอ่ะกล้องแพนไปไหนนู่นทางหน้านู่น
ดูความมืด
บรรยากาศในตอนนี้เห็นนะครับ
<laughs> มืดตื้อๆเลยอะ
เด็กๆหลายคนคิดถึงโรงเรียนใช่ไหมครับบรรยากาศในตอนกลางคืนในช่วงที่หยุดอยู่เนี่ยนะครับดูซิจะเหมือนช่วงที่เราเปิดเทอมปกติตอนนี้ไม่มีโควิดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวจะพาไปทัวร์จุดต่างๆกันแล้วดูซิว่าดึกป่านนี้มืดป่านนี้ตอนนี้ก็เกือบทุ่มหนึ่งแล้วนะครับนี่เกือบทุ่มหนึ่งแล้วทุ่มหนึ่งแล้วเราจะมาดูกันว่าเกือบทุ่มหนึ่งแล้วเนี่ยที่โรงเรียนเราจะมีคนอยู่ในโรงเรียนเยอะหรือเปล่านะครับไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างไปครับไป
ไปเกือบทุ่มหนึ่งแล้ว โอเคครับ เนี่ยต้นไม้อุ้ยมาซื้อดูดิต้นไม้ เจอซากอะไรก็ไม่รู้ครับ
นี่คือต้นไม้นะครับผู้ชมตรงมือ นี่คือต้นไม้ผม
<laughs> ต้นไม้
ลองชนเสาครับผมมันจะขำมากนะเดินแล้วชนเสาเลยผู้ชมครับ ปกติแล้วมาสเตอร์จะพาเดินไปข้างหน้าเดี๋ยวนี้เราพาเดินไปใต้ดินบ้างดีกว่าไปดูว่าชั้นใต้ดินตอนนี้เป็นไงบ้างอัสสัมชัญ
ไปเลยครับ
ยามกลางคืน เรื่องคนอื่นเป็นงานของเรา โอ้เหมือนเราจะขโมยของนะครับเนี่ย ไปแล้วทางสะดวกแล้วทางสะดวกแล้วไปดู
ไปละ
นี่เอาชีวิตจริงมาเล่นนะครับเนี่ย นี่ เดี๋ยวรถมอไซค์ล้มกูไม่เกี่ยวนะครับกูบอกก่อนเลย
ผมซื้อไม่นั่งนะ โหเห็นกันหมดแล้ว
มึงไม่เตรียมกับกูก่อนตอนนี้บรรยายสิครับบิวตอนนี้ข้างล่างชั้นใต้ดิน
รู้สึกเหมือนจะเจออะไรที่เป็นน้ำน้ำอ่ะ
ไหนครับไหนครับไหนครับ
คาดว่าน่าจะเป็น
ไหนครับไหนครับนี่
น้ำฝน
น้ำนะครับ
หรือว่านี่จะไม่ใช่น้ำฝนเซอร์
มันคือ
มันอาจจะเป็นอะไรแดงๆน้ำฝนอะไร
นี่ยามค่ำคืนที่จอดรถของโรงเรียนเรานะครับก็มืดนะครับมืดนะครับ ไม่มีรถเลยแล้วก็เงียบมากด้วย ได้ยินเสียงมีจิ้งหรีดจิ้งหรีด เดี๋ยวผู้ชมไปสวนกาญจนานะขึ้นลิฟต์เหรอครับไปครับผู้ชมลิฟต์อยู่ไหนฮะลิฟต์อยู่ไหนชี้ดิลิฟต์ทางไหนลิฟต์ไหน
อยู่นู่นแล้ว
นู่นไป
ผมว่าผมต้องถือกล้องมาเซอร์ไปบ้าง
ที่ดีๆมันก็ไม่พาเนอะเดินข้ามเนินนู่นเดี๋ยวกูสะดุดล้มนะกล้องกระแทกเนี่ยผู้ชมครับกลางคืนโรงเรียนอัสสัมชัญเวลาไม่มีใครอยู่นี่ก็เงียบๆนะครับ
ใช่
ครับ
ตอนนี้มันมีอยู่ มันมีอยู่สองทางครับจะขึ้นบันไดหนีไฟจะขึ้นลิฟต์
ข้างใน นี่เลยครับผมเราต้องขึ้นลิฟต์
นั่นไม่ขึ้นบันไดหนีไฟอ่ะ
หนีไฟก็ได้นะเราไม่เคยขึ้นผู้ชมครับว่าปกตินี่หันทางลิฟต์ไปปกติจะขึ้นลิฟต์ตัวนี้นะฮะนี่จะขึ้นลิฟต์ไปข้างบนแต่ว่าวันนี้ขอลองเปลี่ยนนี่มีทางขึ้นไปขึ้นบันไดหนีไฟ
ไปมาเซอร์นำบ้างผมนำมาแล้ว
ไปเดี๋ยวให้บิวนำนะครับ
ไม่ใช่มาเซอร์ไปเลย
โกลเด้นเราตกลงกันแล้วโกลเด้นบิวต้องนำ
โอ้อ่ะงั้นส่วนกาญจนามาเซอร์นำนะ
ครับผม
ต้องส่องไปก่อนมีอะไรบ้าง
นี่กลัวใช่ไหม
ส่องไปก่อนเลยครับต้องส่อง
ครับ
กล้อง
นี่ครับ
จ่อขึ้นไปจ่อขึ้นไป
นี่ครับไม่มีอะไรนะผู้ชมไม่มีอะไรครับบิวนำไปโอเค
สปอตไลท์
เสียงมอเตอร์ไซค์แหม
อุ้ย
มันหวาดผวา
ตกใจหมดเลย เราจะไปชั้นไหนอ่ะ
ฉันรักเธอ
เราต้องเบาๆหน่อย จะไปถึงไหนนะซึ
ขึ้นไปข้างบน
นี่มันถึงชั้นไหนแล้วเนี่ย
ฉันรักตัวเขา
โอเค
เปิดได้ไหมเปิดได้
ผมจะจ่อไว้นะ
ครับผม
อุ้ยเปิดได้
เปิดได้เปิดได้
มืดไหม
เวฟ
จ่อสิมาเลย
นี่ออกมาได้ครับนี่เพิ่งมาชั้น2อย่างนี้เนี่ย
เดี๋ยวผมจะลองปิดไฟนะ
ครับ โอ้โห
โอ้โห
ผู้ชมครับบิวหันมาค่ะกล้องหน่อย
ผมมองไม่เห็นเลยน่ากลัวกว่าเดิม
บิ วครับ นี่คือชั้น2เราจะขึ้นไปชั้นบนที่เป็นสนามบาสด้วยนะครับ
ขึ้นไปทำไมวะเซอร์
ก็ไปดูบรรยากาศตอนกลางคืนไง นี่อยาก
นี่เดี๋ยวความกล้ามาจากไหนเนี่ย
นี่ครับต้องขึ้นลิฟต์ครับผู้ชม
ต้องขึ้นลิฟต์อีกเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวก่อน ชั้น2นี่เราต้องเดินวนรอบๆก่อนไหม
มาเดินดูก็ได้ไป
ไปบิวนำไปเลยครับ
เกิดอะไรขึ้นผม
ก็ไม่เป็นไรครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวก็เจอกันที่บ้าน นี่ครับผู้ชมดูนี่ ห้องกิจกรรมโอ้นี่คือห้องซ้อม table tennis ครับผมปิงปองนั่นเองผู้ชมเห็นไหมข้างในนี่ข้างในเป็นโต๊ะปิงปองผู้ชมฟิตเนสมีคนอยู่นี่เดี๋ยวขอไปดูใกล้ๆฟิตเนสมีคนอยู่นะครับ
โอ้โห จ่อเลย
นี่ครับนี่ครับผู้ชมครับ
ไม่หรอกไม่ insert
นี่ครับ
ปิดไฟนะ3 2 1
โอ้โห
สุดยอด
ไปดูไหม
มันก็มืดตื้อเลยเนี่ย
ใช่ ไปกด
โอ้ยอยากใหญ่เลยโอ้โหแมงมุมตัวใหญ่มากนี่แมงมุมยักษ์
ลุงจะบอกกูทำไม กดไปแล้วมาต่อไป
ตั้งการ
insert กัน insert เข้าไป
ตั้งการก่อนมาเถอะ
นี่มาแล้วบิวเข้า
อุ้ยทำไมลิฟต์มันโยกโยกอ่ะเธอ ลิฟต์มันโยกโยกอ่ะ รู้สึกไหมมันเธอ
โห ชั้น3แล้ว
อ่ะเธอจับภาพดีๆจับภาพ โอ้โห
โอ้โห โอ้โห นี่ครับผู้ชมครับ นี่คือ สนามบาสตอนกลางคืน
ไฟครับไฟ ผมว่าตอนมาปีนผามันยังไม่มืดขนาดนี้เลย
ผู้ชมครับนี่ดูนี่ข้างหน้านี่คือ
มันเห็นอะไรครับ
เห็นสนามบาสอยู่นี่เห็นแป้นบาส
ขออนุญาตก่อนนะครับผมยังมาลบหลู่นะครับมาช่วยเลย
มุมนี้ไม่ค่อยได้เห็นเลยนะผู้ชมดูนี่ครับ อ่ะไปครับไป
นี่ครับชอบที่แบบเป็นตรงนี้
และนี่ข้างหน้าที่เมื่อกี้นี่ครับหน้าผาจำคลิปที่แล้วได้ไหมครับ <laughs> สูงใช่ไหม
<laughs> โดนมาแล้วซะไม่ตายหรอก
ไม่ตายแต่ก็กลัว งานงอกแล้วกู <laughs> ขึ้นได้นะฮะแต่ลงไม่ได้ ผู้ชมครับนี่นะครับอันนี้คือ ตอนเราเห็นตอนกลางวันใช่ไหม นี่ครับบรรยากาศ Golden Jubilee ยามค่ำคืนครับไม่น่ากลัวก็โรงเรียนเราเองแต่ว่า
ให้พูดอีกรอบหนึ่งไม่ได้น่ากลัวครับ
มันจะสนุกกับการถือกล้องแล้ว
ถ้าอยู่ไกลๆอะ
โอเคมีอะไรน่าสนใจไหมฮะ เฮ้ยอย่าไปยุ่งของเขาเลยครับผม
เฮ้ยเป็นสายที่แปลกมากมันสายออกกำลังกายอะมันเสื้อ แบบยืดๆอะ
อันนี้ไม่ต้องออกไปเลย ตกใจ นั่นต้อง
โอ้โห
เป็นไงบ้างบิว
เปิดกระจังแล้ว
กูตกใจเมื่อกี้อยู่ นี่ทางลง
กลายเป็นโจแล้ว
พอได้
โอ้ยรอบๆ
อุ้ยตกใจ
อุ้ย ดูข้างบนก็มีแต่ต้นไม้
เฮ้ย ดูป้ายนี้ผู้ชม
แปลว่าอันตราย
โอ้อันตรายอันตราย
เป็นภาษาอินเดียอันตรายนี่มันอันตรายตรงที่มันเป็นน้ำเนี่ยแหละจะเข้ามาทำไม โอ้โห
นี่มีกระต่ายด้วย กระต่ายกระต่าย
เสื้อแมงหลีด
กระต่ายกระต่าย
โอ้ย
กระต่ายกระต่าย ผู้ชมจะ
เสื้อมีแต่แมลงกระต่ายบานกระต่ายมีดอกไม้อะโอ้โหขี้เหม็น
โอ้ นี่ครับกระต่าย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 มันน่ารักมากเลยนะ
อุ้ย สรุปกระต่ายกระเต่าใครชนะ
เต่าชนะฮะ
ผิดครับกระต่ายเพราะกระต่ายไม่ได้นอนเป็นเรื่องใหม่เวอร์ชัน2เซอร์มีแต่แมลงอะ นี่คือความป่า
จริงๆแล้วจริงๆผู้ชมฮะอัสสัมธนกล้องอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่นี่ไง
แถวๆนี้เรียกว่าสวนกาญจนาภิเษกเนาะก็เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่9นะท่านทรงครองราชย์ครบ50ปีนะในราวๆปีพุทธศักราช 2539 ถึง 2540 ในยุคนั้นนะครับแล้วโรงเรียนอัสสัมชัญธนบุรีก็เลยสร้างสวนเนี้ยแล้วก็โดมข้างหน้าจะเป็นโดมเดี๋ยวจะพาไปดูโดมนะครับโดมสวนกาญจนาอยู่ด้านหน้ายังมองไม่เห็นนะมุก
โดมจารุวัฒน์ใช่ไหม
คนละโดมก็สร้างเป็นหมายว่าเป็นเกียรติแก่พระองค์ท่านนะครับเนื่องในฉลองวโรกาส ครองราชย์ครบ 50 ปีนะในปีกาญจนาภิเษกนะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าจะบอกนิดนึงว่าตรงเนี้ยตอนกลางคืนเนี่ยลองกล้องแพนๆไปหน่อยเนี่ยไม่ค่อยมีใคร
มันไม่มีเลยแหละครับ
มันไม่มีใครมาเดินหรอกครับที่โรงเรียนอัสสัมธนนะครับอัสสัมชัญธนบุรีเราก็จะมีเครื่องตีน้ำนะเพื่อเพิ่มเรียกว่าอะไรนะเพิ่มออกซิเจนให้น้ำทำน้ำที่มันคุณภาพด้อยเนี่ยให้เป็นคุณภาพที่
คุณภาพดรอย
คุณภาพด้อยโอ้ยตกใจโอ้โห
โอ้โหถือไฟมาถือไฟ เราจะเห็นได้ไงอะ
ไม่ตกใจตกใจมาก
เธอเห็นได้ไง ทุกคนดูดิเดี๋ยวผมซูมให้ดู
ตัว ใหญ่มากตัวใหญ่มาก
อู้บ้าไปแล้วมันจะเห็นได้ไงอ่ะ
เราไม่ใช่กลัวมาก
มันจะเห็นได้ไงอ่ะ
ก็เห็นเมื่อกี้เดินไปแล้วสะดุ้งเลยอ่ะก็เดินแล้วมองไปเห็นพอดี
เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปไล่มันนะจึงมันเซอร์บอกไฟ ไฟ โอ้มันเซอร์ไฟ in the hole เฮ้ยมันตายแล้ว
ตายบ้าอะไร
มันตายแล้วจริงๆนั่นน่ะมันไม่เดินมันไม่ยืนแล้ว
ใบไม้มันไปไม่ถึง
ไฟครับไฟมันเซอร์ลองเข้าไปเองไหมล่ะครับ
ไม่ครับ
ผมจะโยนไปแล้วนะ
โอ้โห
<laughs> ผมบอกแล้วต้องโยนอะไรแข็งๆหน่อย เอาเลยดิ <laughs> มันคันหัวไอ้แมงวีเนี่ยเฮ้ยใครคิดนะมาเดินในสวนอัศจรรย์เอ้ยสวนกาญจนาเนี่ยตอนกลางคืน เดินเดินอยู่แมงมุมแปะหน้าผู้ชมไม่ได้กลัวอะไรกับมาเซอร์เลยครับตอนนี้ก็นั่งขำกันอยู่ที่บ้านเฮ้ยตัวอะไรบนต้นไม้ <laughs> มีจริงอันนี้พูดจริงมาเซอร์มีจริง
ไหน
นั่นน่ะเมื่อกี้เนี้ยตรงนั้นน่ะนั่งแควบเลยอ่ะนั่งขำกันอยู่ที่บ้าน
ไหนไหน
เฮ้ยอ๋อนั่นไงโอ้โหตุ๊กแกโอ้โห
ไหนตุ๊กแก
โอ้โห
ไหนตุ๊กแก
เห็นยังเห็นหางยัง
ไหนวะ
นั่นไงเนี่ยเสื้อดูในกล้องดูในกล้องดูในกล้อง
อ๋อใช่ใช่
ตุ๊กแก ตัวใหญ่มากโอ้โห
ตัวใหญ่มาก
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ผู้ชมตัวใหญ่มาก
กลายเป็นโจโฉไปแล้ว พาเดินส่องเนี่ย night safari พาส่องสัตว์โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยจิ้งหรีดนะน่าตกใจกว่าอีกเฮ้ย
มา
เฮ้ย
อัน
night safari
ไหนซาฟารีจริงๆไม่น่าเชื่อเลยว่า
เราเจอตุ๊กแกแล้ว
เมื่อกี้พูดจริงตกใจแมงมุมตัวใหญ่อย่างนี้เราไม่เคยเจอแมงมุมใหญ่ขนาดนี้มาก่อนเลยแล้วก็
ขี้โม
ตุ๊กแกตัว เบลล่มเลย
มันไม่เป็นถึงขนาดนั้นถ้าตัวขนาดนั้นงับคอขาดแล้ว
มาเซอร์ย่อว่าบิวนำดีกว่ามาเซอร์จะถือกล้องเองตอนนี้ผู้ชมครับตอนนี้บิวเดินนำบ้างแล้วนะครับเพราะว่า
โอ้เมื่อกี้ได้ยินเสียงพอดีมันเสียงกิ่งไม้ดังแก๊บถ้ามันดังไลแมนก็ไม่ใช่ไงแต่มันดังแก๊บ
เมื่อกี้ <laughs> ดีนะไม่ดังฟู้ดแพนด้าฟู้ดโรบินฟู้ดนี่คือสวนนี่คือโดมฮะที่บอกว่า
โดมจารุวัฒน์
โดมไม่ใช่ ของรัชกาลที่9นะครับที่โรงเรียนเราสร้างแต่สมัยนู่น 2540
อันนี้คือรัชกาลที่9คนสร้างใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับเราสร้างโรงเรียนเราสร้างเพื่อเป็นเกียรติแด่พระองค์ท่านนี่ครับโดมครับผมผู้ชมดูโดม
เฮ้ย
ไหนข้างคาว
อยู่ข้างแถวๆนี่ไงเนี่ยบินอยู่นั่นเห็นไหมครับ
โอ้บิน
เห็นใช่ไหมครับเห็นไหมครับ
เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่ อุ้ย
มีตุ๊กแกเฮ้ยอึ่งอ่าง Night Safari ตัวที่4อันนี้เขาเรียกอึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดไอ้ข้างๆเนี่ยเรียกอ่างพอรวมกันก็กลายเป็นอึ่งอ่างที่มันตัว
ข้างๆนี่อ่างครับ จริงมันเจอตัวซาลาเมนเดอร์แล้วนะ
มันมีตัวที่มันเป็นมดตัวสีดำๆแดงๆมันมีมดที่มันตัวสีดำๆแดงๆอยู่
ไม่สนใจด้วยไม่สนใจด้วย <laughs> ไม่สนใจด้วย ครับมาเจอตัวซาลาเมนเดอร์ฮะสีม่วงๆ
ครับผมเห็นลิงชิมแปนซีเหมือนกันครับ
<laughs> อยู่ที่ไหนฮะ
อยู่ข้างหลังผมนะครับ
<laughs>
นี่มันตรงนี้มีอะไรไหม
ไม่น่ามี
อุ้ยนี่ไงนี่ ผมถือให้มานี่เสื้อมานี่มาซะซูมสิซูม
ไม่ทันแล้วเมื่อกี้ที่มัสยอดบอกนะครับสวนกาญจนาภิเษกนะครับ
อยากเจอแมงมุมทารันทูล่า
ผู้ชมดูนี่เดี๋ยวพามาดูนิดนึงนะครับ
ไปเอามาก็ สรุปผมคือใครเนี่ยครับเฮ้ยมันตัวนี้ไงเจอแล้วเจอแล้วมันพองมันติดพิษเหรอมันเซอร์มันตุยเลยครับน้องอันนี้คือกรงหมาครับ โอ้โห
เกือบไปเกือบหัวไปเกี่ยวนะ
ไม่ใช่ผมนึกว่าแมลงเอ้ยไม่ตัวประหลาด
เฮ้ยนี่ตัวนึงนี่ตัวนึง
อุ้ยแมงสาบหยีผมไม่ชอบแย่แย่เงียบเงียบ3 2 1เงียบ
ฝนตกตึกเบลนี่ไฟสีฟ้านะครับผู้ชมครับดูข้างหน้าตึกเบล
เขาทำเพื่ออะไรครับ
นี่ครับไฟสีฟ้าเชียว ครับก็พาไปทัวร์โรงเรียนมาหนึ่งรอบอาจจะไม่ครบรอบนะเพราะว่าฝนมันตกซะก่อนนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็มืดทุ่มครึ่งแล้วนะครับดึกแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยว คลิปนี้อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับก็พาชมอัสสัมชัญธนบุรีตอนกลางคืนนะครับเพื่อให้หายคิดถึงนะครับเป็นอีก feeling หนึ่งแล้วกันนะครับโรงเรียนเราต้องรักษากันให้ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือนอกจากรักษากันให้ดีแล้วนะครับก็ต้องช่วยกันดูแลโรงเรียนให้เราโรงเรียนของเราเนี่ยสวยงามอีกไม่นานนี้นะครับเราก็จะกลับมาเจอกันแล้วก็ขอให้โรงเรียนที่สวยงามของเราอยู่กับเราตลอดไปครับวันนี้มัสยอดกับบิวขอลาผู้ชมไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครั
สวัสดีคร
บ บ๊ายับายครับ
บ
ผู้ชมครับจิ้งจก <laughs> จะกลับห้องจิ้งจก
เอาจิ้งจกวิ่งไปแล้วเอามาเซอร์ก็ไม่ออกด้วยนะ
มีจิ้งจก ครับปล่อยให้อยู่ในนี้กัน
อันนี้มาหาความจริงว่าแมงมุมเมื่อวานตายหรือยังนะครับ อันนี้ตอนกลางวันนะครับนี่มาเซอร์มาเดินตามทางเดี๋ยวตอนกลางคืนเรามาทางนี้
นี่ ไม่เราเมื่อคืนเรามาตรงนี้ครับแล้วเราก็
เจอสิงโต
เจอสิงโตอยู่นี่ตัวนี้
โนนสิงโต
เมื่อคืน อันตราย
นี่อันตรายอยู่นู่น ใครจำได้
คือสิ่งอื่นเยอะแยะไม่ดูมาดูแมงมุมกับตุ๊กแกนะครับว่ามันยังอยู่หรือเปล่านะรู้สึกว่าจะอยู่แถวๆข้างหน้านี่ครับ
<laughs> ใช่ แถวๆนี้แหละนี่ทางยาวเนี่ยโดมจารุวัฒน์เนี่ยตรงนี้ที่เล่นเนี่ยจำได้
เห็นทางแยกไหม
อ๋อนั่นไงทางที่เรายกหินกัน
ใช่ไง
ไม่มีแล้วนะพี่ผมเดี๋ยวก่อน
เอาไหนบอกไม่กลัวแมงมุมไง
อยู่ไหนอะ
ไหนบอกไม่กลัวไง
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่กลัวแต่ว่ามันเฮ้ย
เพราะว่าเราเดินออกตรงนี้
มันหายไปแล้วอะ
แมงมุมตอนนี้ยังไม่ตาย
ใช่แมงมุมอยู่ตรงนี้ทุกคนตอนนั้นผมอุ้ยผมยุง ยุงอย่าเพิ่งมายุ่งดิยุงนี่ผมหยิบหินตรงนี้แถวๆนี้แหละ
แล้วแมงมุมอยู่ข้างหน้าหรือเปล่า
ใช่แล้วก็เดินออกไปทางนู้นแล้ววนไปเจอตุ๊กแกทางนู้น
ใช่เซลแมงมุมอยู่ข้างหน้า
แมงมุมอยู่ตรงนี้
แต่ตอนนี้มันไม่มีแล้วอ่ะ
นี่ตรงนี้แหละ
ใช่แต่ตอนนี้มัน
มันตายไปแล้วไม่ใช่ดิมันหายไปแล้วผลไม่ใช่ลูกผลพูดผิด เซอร์จะแกล้งทำไมเอ้ยเซอร์ไปดูตุ๊กแกต่อมันจะตำไปนี่ทางนี่แหละที่เจอตุ๊กแกเมื่อวานนี้เดินเอาชิวๆว่าอะไรมองไม่เห็น
เฮ้ยถ้ามันจะขำมากนะที่เราคิดว่าตุ๊กแกไม่อยู่แมงมุมอยู่แต่แมงมุมไม่อยู่ตุ๊กแกอยู่มันจะตลกมากเลย
ตุ๊กแกอยู่ <laughs> ตุ๊กแกเป็นของปลอมอย่ามากัดคอนะเฮ้ย
มันจะตลกมาก มันจะตลกมากเลย
มันใส่หุ่น
ไหนอยู่ไหนเมื่อวานอยู่ตรงไหนเนี่ย
อยู่ตรงเหล็กเนี่ยแหละแถวๆเนี้ย
ไหนวะ
เดินไปสิมาเส้นเดี๋ยวมันโดนใส่หัวเดินไปก่อนเดินไปก่อนเดินไปก่อนตรงนี้ตรงนี้มาเส้นนี้
ไม่มีแล้ว
อ้าวตรงนี้แหละ
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรแล้วเหรอสรุปแมงมุมที่เราคิดว่ามันตายก็ไม่ตาย
สรุปแมงมุมก็ไม่มี จิ้งจกก็ไม่จิ้งจกตุ๊กแกก็ไม่มี
<laughs> จิ้งจกตัวขนาดจิ้งจกครับโอเคครับไข่เข้ากระจ่างใส